หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะคะ เราก็เช้านี้เราก็จะเดินทางนะคะ พาโจทก์ไปที่ศาลกาฬสินธุ์นะคะ ไปนัดไกล่เกลี่ยนะคะ ออก 6 โมงค่ะ เพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีเนาะ ก็ออกจากสกลนคร เดี๋ยวก็ไปรับคุณตากับคุณป้า ที่บ้านควนบุญนะคะ ก็ไปนี่แหละค่ะ เคสที่บุกรุก ด่าพระด่าเจ้านะคะ ส่วนเคสที่ด่าพระด่าเจ้าก็จำเลยก็รับสารภาพไปแล้วนะคะ ก็คือตัดสินไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเคสของชาวบ้านค่ะ ที่ด่าหมิ่นชาวบ้านนะคะ ท่านอัยการสั่งฟ้องไปแล้ว แล้วก็จำเลยได้ประกันตัวไปแล้วเมื่อ 2 เดือน เดือนที่แล้วนะคะ นัดนี้ก็เป็นนัดไกล่เกลี่ยค่ะ ทางฝ่ายโจทก์และจำเลยต้องไปนะคะ จะไกล่เกลี่ยกันได้หรือไม่ได้นี่ตามกระบวนกฎหมายยุติธรรมนะคะศาลท่านก็จะมีนัดไกล่เกลี่ยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ FC เรื่องกฎหมายคลิปนี้ก็จะขอแนะนำอธิบายกฎหมายนะคะ ไม่ได้มีเจตนาก้าวล่วงใคร หรือเอาจำเลยมาหมิ่นหรือว่ามาประจานนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจำเลยคือใครนะคะ แต่ละวันจำเลยก็จะเยอะนะคะ โจทก์ก็จะเยอะ อันนี้ก็จะเล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะว่า การทำยูทูบเบอร์หรือเฟซบุ๊กหรือติ๊กต็อกหรืออะไรก็ตามนะคะ อย่าได้แบบว่าทำคอนเทนต์หรืออะไรไปรบกวนไปด่าไปหมิ่นใส่ความบุคคลอื่นนะคะ เพราะถ้าเข้าข้อกฎหมายขึ้นมานะคะ ไม่ว่าคุณจะวิ่งเต้นนะทำให้ล้ม บางคนคิดจะล้มคดีทำคลิปเสียทำนู่นนี่นั่นเสียถ้าเกิดฟ้องตามโรงพักอัยการสั่งไม่ฟ้อง แต่ถ้าเกิดหลักฐานเราตรงเราจริงเราฟ้องตรงเนี่ยศาลประทับรับฟ้องขึ้นมาคุณจะเดือดร้อนนะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ ในนิทานเรื่องหนึ่งนะคะ ในดาวพลูโต ก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ ก็ทะเลาะวิวาทกันด้วยความส่วนมากก็คือเงินนั่นแหละค่ะ อิจฉาริษยาอยากได้แม่ FC แล้วก็บางช่องเป็นอวตารบ้างเป็นช่องเล็กๆน้อยๆก็อยากจะหิวแสงเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ก็เปิดช่องขึ้นมาไม่มีความสามารถคอนเทนต์ของตัวเอง ก็จะไปเที่ยวดูดคลิปคนนู้นคนนี้ตัดต่อคลิปคนนู้นคนนี้เพื่อให้ยอดวิวของช่องตัวเองจะได้มีชื่อเสียงขึ้นมา หรือว่ามีคนเข้ามาดูมียอด sub มีรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับสาธารณชนวิญญูชนที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ตักเตือนกันหยุดเถอะค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้มันไม่ใช่ดีเลยนะคะ ดิฉันอะก็อยากจะฝากเตือนนะคะ ไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นกันเถอะที่มันมีประโยชน์กับวิญญูชนกับบุคคลทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญคือแฟนคลับนะคะ เหมือนยูทูบเบอร์กลุ่มอื่นที่เขาทำคอนเทนต์ดีๆนะคะคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์นะคะ ปกติดิฉันชอบทำคอนเทนต์ตลกโปกฮานะคะ ก็จะโดนกับกลุ่มมิจฉาชีพนะคะ ที่เข้ามาแฝงเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นการดูดคลิปตัดต่อคลิปนะคะ แม้แต่คดีอะไรก็ตามที่ดิฉันเคยทำผิด แม้แต่ทะเลาะวิวาทด่า มีปากมีเสียงกับเจ้าหน้าที่กับ แม้แต่พระผู้ใหญ่ท่านก็อโหสิกรรมจบไปแล้วนะคะ ภายใน 2 วันเราลบคลิปแล้วแต่บุคคลอื่นนะคะ อย่างเช่นซินดี้หมู นะคะ ก็ไม่รู้เจตนาของเขาว่าเขาจะต้องการอาฆาตพยาบาทกลั่นแกล้งเราเพื่อกลุ่มพรรคพวกของเขาไหมเพราะคดีมันก็จบกันไปแล้วนะคะ เช่นเคสด่าเจ้าคณะอำเภอเนี่ยค่ะเจ้าคณะอำเภอก็เข้าใจว่าเป็นการเข้าใจผิดกันเป็นการเสี้ยมของฝ่ายตรงข้ามที่ทำให้เราเสียชื่อเสียงเราก็เข้าไปเคลียร์นะคะ ก็ ท่านก็เข้าใจค่ะ ก็ขอเข้ามากันไปแล้ว แล้วท่านก็ให้ลบคลิปนะคะ แต่กลุ่มมิจฉาชีพ เช่นกลุ่ม ช่องหมูน้อยหรืออะไรหรือซินดี้นะคะก็ไม่มีคอนเทนต์เนาะก็จะพยายามจะดูดคลิปของเราเอาไปตัดต่อมั่งหรือว่าคลิปที่เรา ลงไปแล้วเพื่อความต่อสู้ปีกว่าที่ผ่านมานะคะบางสิ่งบางอย่างเราลบไปแล้ว เพราะว่าคดีมันจบแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะอวตารนะคะ ช่องที่ กฎหมายไปไม่ถึงว่าเป็นอวตารนะคะ ก็พยายามเอาคอนเทนต์เกาะคอนเทนต์โดยทางเขาเรียกว่าไม่สุจริตนะคะน่าอายสังคม ทั้งที่เราก็เตือนและพูดแล้วทุกอย่าง แต่ว่าอย่างว่าละจิตใต้สำนึกและความรับผิดชอบสามัญสำนึก ในทางสภาพทางสังคมการทำยูทูบเบอร์มันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ไร้อย่างอายพูดแล้วคุยแล้วขอโทษกัน ก็ไม่จบไม่สิ้น อันนี้เขาเรียกว่า บุคคลที่ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่มีศักยภาพทางสังคมนะคะ เราก็ต้องปล่อยเนาะ เพราะว่า เราเหนื่อยนะคะปีกว่านะคะปีที่แล้วเราเป็นเอาจำเลยเยอะนะคะ ก็ไปเจอกลุ่มแม่ FC บางคนก็ดีดีบางคนก็ช่วยเหลือมาอยู่ภายใต้เงื่อนไข เราก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนนะคะช่วยนิดนึงแต่หิวแสงหิวเสียเช่นอีส้วมแตกนะคือพูดเกินเลยเพราะหนึ่งนางโง่ค่ะ เรื่องกฎหมายไม่รู้ แต่จะมีแม่ FC ที่รู้จักนางนางก็อุปโลกว่าเป็นญาติพี่น้องซึ่งจริง ๆ แล้วข้อตกลงเงื่อนไขของเรานะคะ เราไม่เคยยังไม่ได้เนรคุณเลยนะคะ เป็นเงื่อนไขว่าช่วยเหลือเราเพราะเมตตาสงสารและเห็นว่ากลุ่มที่มารังแกเราเขาผิดจริงช่วยพระช่วยเจ้าแต่ อีนางส้วมแตกนี่ก็โง่ค่ะด้วยความโง่ทั้งที่คนที่ช่วยเหลือเราจริง ๆ หลายท่านนะก็เห็นหลักฐานตาคุดในการต่อสู้นะคะ ตามกฎหมาย เพราะว่าเขาเข้าใจข้อกฎหมาย เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งเราก็อธิบายจนเหนื่อยไหนจะแกะคลิปต่อสู้คดีไหนจะคุยกับทนายเหนื่อยแทบตัวขาดแต่ด้วยความที่นะคะก็ขออธิบายนิดนึงว่าบางทีความก้าวร่วงอะเนาะคนเรามันต้องมีขีดจำกัดค่ะ คุณเป็นเจ้าของเงินด้วยก็จริง คุณควรมี เขตกั้นสิทธิส่วนบุคคลค่ะคุณอย่ามาคิดแทนเขา คุณอย่าไปตัดสินใจแทนเขาทุกเรื่อง บางเรื่องคุณแนะนำเตือนเขาเขาฟัง แต่บางสิ่งบางอย่างเขาไม่สามารถทำตามคุณได้คุณก็โกรธนะคะ ก็ ก็อโหสิกรรมกันไปต่างคนต่างอยู่แล้วกันนะคะ คือเบื่อและเหนื่อยค่ะนะคะ ถึงเวลาผ่อนชำระเงินก็ค่อยมาว่ากันส่วนอีส้วมแตกก็เราว่างเราก็สวนคืนปกป้องสิทธิ์ของเรา เพราะว่าสิ่งที่มันพูดมาตอหลดตอแหลนะคะ รามไปถึงเอาญาติพี่น้องคนตายมาเล่นคือนางเป็นคนประสาทติดการพนันตอน มาช่วยพระช่วยเจ้าก็พูดดีโอเวอร์พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่ตนเองโอเวอร์ว่ามีการช่วยเหลือจากตัวเองเป็นล้านๆซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ค่ะ เราก็เก็บเงียบมาตลอดรวมทั้งอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่บงการชีวิตเรานะคะ ก็ขอโทษด้วยที่ออกมาระบายนะคะ แม่ผู้ใหญ่ใจดี FC บางท่านเนาะเงินของคุณมันมีค่าค่ะ เราไม่เนรคุณอยู่แล้วแต่คุณเนรคุณเราไม่ทำตามกติกาสัญญาคุณก้าวล่วงสิทธิของเรามากเกินไป อย่างเช่นนะคะอีก้วงตกก้วยตาอีทงเทงมันด่าเรามันพาเราไปมีคดีเพิ่ม แล้วมันใส่ร้ายเรา มันไม่ออกมาปกป้องเราเลย คุณก็อวยห่วงแต่ออกยอดวิวยอดคอนเทนต์นะคะ คือไปปกป้องมันทำไมแล้วจะมาบงการชีวิตเราอย่าไปแตะเขาอย่าไปยุ่งเขาเขาเป็นแม่คุณหรอ คุณก็จะดูเหมือนโง่ในสายตาเขานะคะ พวกหลังบ้านพวกโง่ๆโดนเสี้ยม ไม่ว่าโดนปัจแจเสี้ยม หรือโดนยูทูบเบอร์ช่องนู้นช่องนี้เสี้ยมหูตาสว่างได้แล้วนะคะ เราอยากจะเอาคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ การที่คุณช่วยชีวิตคนไว้ คุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตเขาทุกอย่าง คุณคือผู้มีพระคุณ แต่คุณจะควรปล่อยให้เขาเดินทางต่อสู้ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมาย เขาจะรู้ดีกว่าคุณ เขาจะเป็นฝ่ายพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจะเป็นฝ่ายที่เดินเรื่องเอกสารในการต่อสู้คดี เขาจะรู้ความจริงที่สุดในแต่ละวัน คุณเป็นเจ้าของเงินก็จริง แต่คุณไม่สามารถรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่สามารถที่จะบรรยายหรือวิดีโอคอลหรืออัดคลิปพฤติกรรมต่างๆ ในแต่ละวันเขาในการคุยกับทนาย ในการแกะคลิปต่อสู้คดี หรือในแต่ละวันที่เขาเจออะไรมามั่งนะคะ อันนี้ก็ฝาก เรียนกับเรียนคุณผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ บางครั้งคุณก้าวล่วงเอาตรงๆขออนุญาตพูดตรงๆคุณเสียมารยาทนะคุณจะแสดงอภินิหารใช้สิทธิ์ว่าคุณคือเจ้าของฉันนี่มันก็บางทีมันก็มากเกินนะคะเนาะมันถึงทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายค่ะเพราะฉะนั้นอีส้วมแตกนี่ก็เลยโง่ทำให้แตกบานปลายไปใหญ่ ซึ่งจริง ๆ แล้วนะคะเคสอย่างนี้นะคะก็ตกลงกันแล้วว่าถ้าเกิดอีส้วมแตกมันก็มีหมายจบ2ใบถ้าเกิดมีโอกาสนะคะคุยกับจำเลยของเราได้เพราะเมื่อก่อนเราตกเป็นโจทก์ตกเป็นจำเลยก็หยิบยืมเงินทองมาเสียค่าปรับมั่งเสียค่าทนายมั่งก็จดไว้ยืม แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะคะบั้นปลายถึงที่สุดแล้วต่อสู้กัน ถ้าทีมเราได้กลับขึ้นมาเป็นโจทก์และเป็นต่อนะคะ ก็จะ ช่วยคุยช่วยเคลียร์หลังบ้านเราก็บอกแล้วต้องคุยเคลียร์หลังบ้านระหว่างโจทก์จำเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดฉันถอนให้เธอเธอถอนให้เพื่อนฉันหรืออะไรเงี้ยภายนอกตกลงภายนอกมันทำได้ค่ะ แล้วก็ไปเรียนท่านเป่าบุญจินหรือท่านอัยการท่านอนุญาตอยู่แล้วเพราะเคสเคยทำมาแล้วค่ะไอ้พวกทะเลาะกันเป็นลูกโซ่นะคะไม่ว่ากับพระกับเจ้ากับชาวบ้านก็เคยทำมาแล้วแต่บางคนนะโง่ค่ะยูทูบเบอร์บาง คนก็โง่สายเสี้ยมเสือกคดีของตัวเองนะคะ แอบมาถามเราแท้ๆว่าหลอกลวงเอาอยากได้เงินแม่ FC ค่ะไม่ว่าแม่ FC คนไหนก็พยายามประจบประแจงนะคะ ให้เราขอให้แต่ว่าวาสนาเขาก็ได้แค่หลักทีละหลักร้อยนะคะ เต็มที่ก็900ไม่เคยได้เยอะกว่านั้นแต่ว่าก็รวมๆกันก็น่าจะเกือบเป็นหมื่นเนาะจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเยอะเนาะเกือบ2 ปี แล้วเราก็ปลีกตัวมาหลายครั้งเพราะว่าสันดานบางคนนะคะ เพศตัวเองยังไม่รู้เลยเป็นใครก็อุปโลกหน้าจอนะเที่ยวกัดคนนู้นคนนี้ บางทีนะคะ เห็นเขาฟาดกันรีบไปปกป้องไปฟาดแทนแล้วก็มาขอเงินหลังบ้านว่า นี่ฉันช่วยฟาดนะซึ่งจริงๆไม่ต้องหรอกค่ะเพราะคุณหิวแสงเราก็รู้อยู่นะคะ เรื่องการด่ากันฟาดคนไม่จำเป็นต้องไปโทษคนอื่นนะคะ ปากเรามีเราจัดการของเราเอง แล้วเวลาเรามีคดีเราไม่เคยโทษคนอื่นเลยค่ะเราพิมพ์นิ้วมือเองต่อสู้คดีเองจนหลุดนะคะ ก็ฝากถึงอีส้วมแตกนะ ก็นิ่งๆไปเถิดนะ ไม่ใช่เรื่องของมึง ส่วนเรื่องผู้ใหญ่ใจดี FC ของกูถึงเวลากูเคลียร์กับญาติพี่น้องเขาเองนะชัดเจนเนาะแล้วกูไม่ได้เนรคุณสิ่งที่เขาช่วยเหลือกูมายังไม่ได้ผิดกติกาเลยเลยเพียงแต่มึงไม่ได้ดั่งใจมึงไม่ถูกใจแม่แม่ FC ที่ อภินิหารมากว่าจะของเงินมาบงการชีวิตไม่ให้ยุ่งกับอียันตรงติงไม่ให้ยุ่งกับอีกล้วยตากนู่นทั้งที่มันเป็นตัวที่มาเกี่ยวข้องกูทำให้กูเกิดคดีเพิ่มขึ้นมาอีก2-3คดีนี้นะคะพวกมึงไม่เข้าใจอธิบายยังไงก็เดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวไม่เข้าใจแล้วก็เรื่องเงินเหมือนกัน ช่วยเหลือก็จริงแต่มันไม่ได้สมบูรณ์หมดกูก็ต้องดิ้นรนไปทางอื่น แล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้แม่ FC คนอื่นใจบุญจริงๆเขาช่วยเหลือมันไม่เป็นการเสียหน้าหรอกค่ะนะคะ ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยใจไม่ว่าจะช่วยเหลือพระช่วยเหลือ จอมยุทธนะคะ มันก็เป็นการช่วยเหลือที่บริสุทธิ์ใจเขาไม่ให้เอ่ยชื่อเสียง แต่บางครั้งอีส้วมแตกก็อุปโลกเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นโอ้ยคือว่าเอาคอนเทนต์ตัวเองซะเวอร์วังอลังการ ซึ่งตัวเราลำบากอยู่เราก็ต้องรับการช่วยเหลือจากแม่ FC คนอื่น ก็กราบขอบคุณแม่ FC คนอื่นนะคะ ที่ ช่วยด้วยใจแล้วก็โดนพวกฝั่งตรงข้ามมาด่านะคะ ก็คงต้อง เก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะกราบขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเรามาตลอดแล้วก็กราบขอบคุณความยุติธรรมนะคะ ที่ทำให้เรามีวันนี้แล้วก็วันนี้ชาวบ้านนะคะคือที่เคยถูกรังแกเลยทั้งหลายในทางสังคมนะคะ แล้วก็พระนี่ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้วเป็นโจทก์นะคะและจำเลยก็รับสารภาพไปแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับท่าน ใครที่ยังเอาพระเจ้ามาเกี่ยวแล้วก็ฝากช่องหมูนะคะ หมูแล้วก็สินดีเรื่องที่มันจบไปแล้วนะคุณต้องการทำลายเราเนี่ยคุณไม่นึกละอายหรอคะเพราะว่าความจริง FC เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่ทะเลาะกันก็ต่อสู้ทางคดีมา คุณจะบอกว่าคุณปกป้องเพื่อนนะคะ ก็หยุดเถอะนะคะ พฤติกรรมอย่างนี้ เราพูดดีก็แล้วขอร้องก็แล้วขอโทษก็แล้ว แต่ถ้าหยุดพฤติกรรมคุณไม่ได้เพราะคุณต้องทำเพื่อคุณอยากหิวแสงอยากมีโซเชียลนั่นเราก็ยกมือทั่วหมู่นะคะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนี่กำลังจะเข้าเขตเต่างอยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรับป้ากับลุงไปให้ทันนัดไกล่เกลี่ย9 โมงเช้าที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านที่ยังเหนียวแน่นและยึดมั่นในการทำบุญ ยึดมั่นในความจริงที่ประหยัด มีตาคุดให้ดูแล้วก็พูดจริงทำจริงค่ะ ไม่ได้อุปโลกนะ และเรื่องการต่อสู้คดีในชั้นโรงเตี๊ยมไม่เคยใช้ทนายจริงค่ะ บางทีนางส้วมแตกมันพูดเวอร์วังไปค่ะ แม้แต่เรื่องงานศพนะคะ ก็เอางานศพญาติพี่น้องเรามาเล่นก็มันน่าอดสูนะ FC โลกโซเชียลมันมีทั้งด้านดีและไม่ดี กราบขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ